สวัสดีครับ ผมกุมภาวิรัตนเลิศนะครับ ชื่อเล่นชื่อ เอ็ม นะครับ เอ่อ M Studio นะครับ สร้างมาจากความฝันนะครับ ในตอนเด็กว่าเราอยากเป็นศิลปิน อยากทำเพลง พอเราเริ่มโตหน่อย เริ่มเริ่มทำงานก็เลยสร้างเป็นห้องอัดเล็กๆ ในจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ หลังจากทำมาปี สอง ปีตอนนี้นะครับ เราก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็พัฒนาให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้ ก้าวสู่ระดับสากล ซึ่ง M Studio นะครับ เราได้มีระบบงานที่ครบวงจร ทั้งห้องซ้อม แล้วก็ห้องบันทึกเสียง แล้วก็ทำเพลง ให้กับศิลปิน ในค่ายของเราชื่อ M Studio นะครับ M Studio ของเรานะครับ ก็ได้สร้างผลงานเพลง แล้วก็ศิลปินมากมาย อาทิเช่นวงจิ๊กซอว์นะครับ ทางเรายินดีที่จะสนับสนุน คนรุ่นใหม่ที่มีความฝันเดินไปกับเรานะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุธีคำโปร่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเทพนิมิตรสังกัดสปปภูเก็ตครับ ตามที่โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จาก M Studio ครับ ในการสอนวิชาสาระเพิ่มเติมกลุ่มดนตรีนะครับตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาจนถึงปีนี้ เป็นปีที่สามนะครับ
กลุ่มสาระดนตรีต้องขอขอบคุณ M Studio ที่ได้ส่งวิทยากรมาช่วยสอนวิชาดนตรีทำให้เด็กโรงเรียนวัดเทพเนี่ยมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนเกี่ยวกับวิชาดนตรีเป็นอย่างสูง
ให้ความรู้ให้ความสนุกสนาน แล้วก็ได้ไปเอ่อประกวดเวทีต่างๆแสดงความสามารถให้กับคนอื่นได้เห็นค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
เด็กเรียนวิชาดนตรีอย่างมีความสุข ก็ต้องยกเครดิตให้แก่ M Studio นะครับที่มอบวิทยากรที่มากด้วยประสบการณ์ แล้วก็มากด้วยความรู้นะครับที่มาช่วยสอน
ส่งผลให้ให้นักเรียนของของผมนั้นเป็นคนดีนะครับมีความประพฤติดีสามารถที่จะนำไปแสดงนอกโรงเรียนนะครับนับเป็นประโยชน์ของส่วนรวมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีต่อๆไปนะครับทาง M Studio นะครับคงจะให้ความอนุเคราะห์กับโรงเรียนวัดเทพนิมิตรเหมือนเดิมก็ต้องขอขอบพระคุณมาเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายกมลชัยวุฒิกพันธ์นะครับ เป็นนักศึกษาสาขาดนตรีศึกษา เป็นประธานชมรม Freedom Music ครับ ที่ผ่านมานะครับเราพานักศึกษาไปแข่งดนตรีที่รายการบายังบักของคาราบาวร่วมกับ Workpoint นะครับ M Studio ก็ได้สนับสนุนนะครับในการบันทึกเพื่อจะส่งไปยังรายการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ M Studio ด้วยนะครับ
สำหรับโครงการที่เราไปทาง M Studio นะครับได้ไปสอนให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งผมเองรู้สึกภูมิใจแล้วก็ ยินดีมากนะครับสำหรับงานดีๆ ที่เราจะทำให้กับสังคม สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝาก M Studio มิติใหม่แห่งวงการเพลงในตลาดไทยอาเซียนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ